วันนี้มีรถเข้าใหม่1คันนะครับ เป็น Honda HRV HEV ปี 2023 สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าใกล้เคียงกับป้ายแดงมากๆนะฮะ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กลางๆ เท่านั้นเองตัวท็อปสุด RS ประกันศูนย์ยังอยู่ สภาพความสมบูรณ์ของสีนะไร้ตำหนิจริงๆนั้นเข้าศูนย์ทุกระยะเคลือบแก้วดูใกล้ๆได้เลยครับ สีนี่คือสีเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวชน ไม่มีการเคลมสีเลยนะครับ มีโลโก้ด้านหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบ RS นะครับ มีโลโก้ RS ให้ด้วยนะฮะ สวยงามนะครับคันนี้สวยงามนะฮะนี่ฝากระโปรงสวยๆเลยครับ มีกล้องหน้ารถ Honda ให้ด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวพาดูภายในต่อครับ ไฮไลท์ของตัว RS เนี่ยก็คือหลังคาแก้วของเขานะครับ เป็นหลังคาแก้วที่มีผ้าม่านให้นะครับทั้งด้านหน้าและหลังนะฮะ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT นะครับ ทำงานคู่กับมอเตอร์นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้มี auto brake hold นะครับที่วางแก้วนะครับ สภาพเนี่ยสวยงามจริงๆพวงมาลัย Adaptive Cruise Control ให้นะครับ มี Keep Lane ให้ด้วยนะครับ รถเกือบจะขับเองได้แล้วนะครับ มีระบบความช่วยเหลือให้เต็มที่นะครับ มีmultifunction ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับ ไฟหน้าออโต้พร้อมปุ่ม Push Start นะครับ มีที่เปิดฝาท้ายให้ คันนี้เป็น RS นะครับ ฝาท้ายจะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะ นี่ฮะรอย marker จากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ซอกประตูสวยๆนะครับน็อตไม่มีการถอดทุกชิ้นส่วนเดิมหมดเลยนะครับ รอยอาร์คนี่ฮะ เดิมสนิทนะครับตำหนิจาก Honda ยังอยู่นะฮะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับนี่การขึ้นลงแทบไม่มีนะฮะแผ่นเพจด้านข้างนี่ยังสวยงามสมบูรณ์นะครับ ประตูนี่สวยงามหมดนะฮะลายริ้วรอย มีกระจกออโต้คู่หน้าให้ด้วยนะครับ ดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเบาะเนี่ยแทบไม่มีการใช้งานเลยนะฮะ นี่ฮะเบาะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยนั่งไม่มียุบไม่มีย้วยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ2ตำแหน่งนะฮะมีที่ชาร์จ USB ให้นะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับลำโพงมีลำโพง tweeter คู่หลังให้นะครับจากโรงงานเลยนะฮะ ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับยางปี 23 ล้อนี่ไร้ริ้วรอยนะครับ เดิมสนิทเลยฮะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น นะฮะ ด้านหลังฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แตะปุ๊บเปิดเลยนะครับ สามารถกดเปิดได้จากหน้ารถและก็รีโมทด้วยนะฮะนี่ตัวเปิดปิดของเขานะครับ มีแผ่นบังสายตาให้นะครับกันสัมภาระด้านท้ายคันนี้เติมน้ำมัน E20 นะครับ900 บาทเนี่ยวิ่งได้600 กิโลเลย สวยงามนะฮะไร้ที่ติจริงๆนะครับ รับประกันแบตเตอรี่นะครับไฮบริด10 ปี รับประกันระบบไฮบริด5 ปีจาก Honda ไม่จำกัดระยะทางนะฮะ คันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งได้อีกยาวๆ ภาษีพรบอยู่ครบนะครับ book service มี กุญแจ2ดอกนะฮะดูสภาพเครื่องบ้างนะครับนี่ เครื่องสวยงามนะฮะไร้ฝุ่นไร้ริ้วรอยไร้ดินแดงนะครับเป็นรถที่ใช้ในเมืองเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะฮะ เนี่ยฮะฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีการถอดนะฮะหัวน็อตสวยๆเลย เลขตัวถังบาร์โค้ดอยู่ครบนะครับสำหรับราคาเนี่ยที่ผมตั้งเอาไว้ดูที่ด้านล่างได้เลยนะครับเบอร์ติดต่ออยู่ด้านล่างรถผมมาเร็วไปเร็วนะครับใครอยากดูรถอะไรเพิ่มเติมอยากดูรูปเพิ่มเติมจุดไหน บอกได้เลยครับรีบทักเข้ามาสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ